หนึ่งเนาะท่านนบีเรื่องราวประวัติของนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามพี่น้อง ก่อนก่อนยุคสมัยนบีนูฮ์เนี่ยมันมีนบีอาดัม เนาะนบีเชตเนาะนบีอิดริส นะเสร็จแล้วก็นบีนูฮ์ ตอนต้นเลยแล้วพี่น้องนะตอนต้นตั้งแต่สมัยนูแล้วอืม ไอ้มูซาอีซานบีมุฮัมมัดเรานี่หลังสุดแล้วเลยเนาะ เอาต้นต้นเลขยุคสมัยนูฮ์พี่น้องนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามประกาศศาสนานำคนไปสู่ความดีนี่พี่น้องเพื่อนว่าเออมันไม่เรื่องอะไรเลยนะใช่คนนี้นี่ยินนะตนเป็นคนบ้าดอก เพื่อนใส่ได้เป็นคนบ้าพี่น้อง ชวนเพื่อนทำของดีเพื่อนว่าบ้าซะแล้วข้อนั้นอย่าไปเล้งอย่าไปขบมันเลยอืมขับรถมันก็ไม่เล่หน้าเล่ตา ถ้าเป็นโบเราแหละพี่น้องชวนคนทำความดีนี่เนาะมางานมัสยิดช่วยทำโนทำนี่นั้น เพื่อนใส่ได้เพื่อนไม่เล่หน้าเล่ตาเรานอนไม่รับเลย แต่นบีนูฮ์พี่น้องเรียกร้องประกาศศาสนาท่านนี่มั้ง เพื่อนใส่ได้ว่าเป็นคนบ้า จนกระทั่งนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามนี้หมดหวัง ข้อดุอาจากอัลลอฮ์โอ้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตนจัดการหลกแล้ว นี่ที่บอกพี่น้องว่าเหตุการณ์หนึ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาทำให้ประสบเนี่ยนบีเป็นคนขอ เลยหลังจากนั้นอัลลอฮ์ตะอาลาสั่งให้นบีนูฮ์พี่น้องครับสร้างเรือ แล้วสร้างเรือไม่ใช่ว่าสร้างวันเดียวพี่น้องนะลำใหญ่สามชั้น อ่าเรือนบีนูฮ์นี่แล้วสองปี ทำอยู่สองปี ที่นี่พี่น้องทำกี่วันไม่รู้นะนะผลิตเรือนะว่าไม่ใช่เนาะในอยู่เครื่องมือเครื่องไม้มันมาก ไอ้นู่นมันต้องโคนไม้มันต้องโอ้มันไล่เรื่องเนาะ ทำอยู่สองปีพี่น้องนบีนูฮ์จังเรือกัน อัลลอฮฺตะอาลาให้ญิบรีลอะลัยฮิสสลามลงมาสอน บอกวิธีการทำเรือ สองปีที่ทำไปทำบนยอดเขาลาวด้วยท่านนี่มั้งนะพวกเขาอยู่ดีแต่ว่าเนาะทำไปยอดควนยอดเขา เนี่ย ก็เอาที่นั่นพอทำบนเขาก็เผื่อนพอได้หัวเลยพี่น้องอ่ะโนนบาสเลวว่าปรือนะเรือก็วิ่งในเล่นี่มาทำไปบนควน เนี่ย แค่เขาอดทนพี่น้องนะเรียกร้องให้คนไปสู่ความดีทำความดีเนาะถึงแม่เผื่อนจะด่าเผื่อนจะว่าต่างๆนานานะบีโนกะไม่สนใจ ทำสองปี จนข้าทำว่าสำเร็จ พอเรือสำเร็จท่านนบีนูก็บอกลาวนั่นท่านว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะให้อาซาบเนาะน้ำจะท่วมทั้งหมดขึ้นมาบนเรือเลย นะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ลูกของแกเองนะกับภรรยาที่เป็นผู้ไม่ศรัทธานี้พี่น้องกับลูกของแกคือกันอ่านเลยเนาะอ่าลูกของแกกันอ่านเนี่ย ไม่ยอมขึ้น นะกลัวอะไรล่ะฮะนู่นหยดเขากวนทางสูงให้มันท่วมมาตาหยดเขานู่ยังเลยฉันไม่พลือ ทราบปนันมาพี่น้องว่า เอ๊ะของฉันนี่สองชั้นเอ๊ะไม่พลือพี่น้องของฉันนี่ชั้นเดียวยังตรงนั้นอยู่เลยไม่พลืออัลลอฮ์สอนปีนี้พี่น้องเทระกับพลือหมดโตกะ <laughs> น่าว่าบ่เราไปอยากกินกับที่ชั้นสองนั่นเลยเนาะอยากกินกับตรงนั้นเออไม่พลือตรงนี้ไม่พลือ เปิ้นว่าเฮ้ต้นไม้ยังมังตานาบวชมังเอ๊ะไม่พลือแล้วเวลาน้ำท่วมตัวเอ๊ะไม่พลือแล้วชั้นสองยัง หมดเหมือนกันพี่น้องครับ เพราะนั้นการอ่านเลยครับพวกที่ไม่ศรัทธาต่อท่านนบีนูฮ์เนี่ย ฮารับพี่น้องหวังว่าควรที่มันสูงนั้น นะ ไม่พลือว่าก็อยู่บนยอดควรแต่ผลสุดท้ายอัลลอฮฺตะอาลาให้ท่วมสูงกว่าควรดังกล่าวไปถึงสิบสองศอก ขึ้นไปหกเมตร เลื่อไปจากยอดควร ง่ายไหมพี่น้องที่รักกับง่ายดอกเหมือนที่บอกพี่น้องแล้วว่าโลกนี้น้ำสามส่วนดินหนึ่งส่วนเป็นเลมาสมุทรทั้งหมด น่าเนี่ย เร็วฝนตกช่วงนั้นสี่สิบวันก่อนที่จะท่วมใหญ่พี่น้องสี่สิบ นะ วันที่ท่วมนี่ส่วนหนึ่งของอุลามะได้ได้อธิบายถึงประวัติศาสตร์ตรงนี้ว่าใช้ระยะเวลาที่ท่วมอยู่ร้อย ห้าสิบวัน พวกเราทุกหาวันพี่น้องเออนะเออคนละทิศคนละทางโนยาเบาหวานก็หมดเหลวดีนะไม่ที่เอาหน่อยบางคนว่าห้านุกความดันก็ขึ้นยาก็หมดนะลูกไปอยู่แห่งหนึ่งแม่อยู่แห่งหนึ่งวุ่นวายพี่น้องห้าวัน บางคนอัลลอฮ์ให้สามวันที่ผมอยู่ที่จะนะโนพี่น้องนะสามวันที่นักนักอันนั้นไฟฟ้าก็ไม่มีโนเน็ตก็ไม่มีโตไข่ก็ไม่ได้เนี่ยติดต่อก็ไม่ได้ เราว่านักเลยพี่น้องสามวันห้าวัน แต่ละครั้งสมัยนบีนูฮ์เนี่ยร้อยห้าสิบวัน นึกว่าเออนี่อัลลอฮ์ทดสอบจริงๆพี่น้องนี่ถ้าอัลลอฮ์ตะอาลาจากห้าวันแค่เพิ่มว่าท่วมสักสิบวันจมลังคาผมว่านะว่าเอ๊ะนะ ใส่ได้ช่องลานนะใส่ไม่ได้ได้ตายหมากแรงพี่น้อง เทเรกพี่น้องดีใจแล้วนั่นทำถ่ายได้รักช่องลานเด้นะ เล่เล่กับว่าไล่คนปนีซานาชีอดเลยเด้ซาว่าพี่น้องอ่าวันโลอาลัมได้เนาะได้ไม่ได้ไม่รู้ผมก็ที่พี่น้องวันโลอาลัมอ่าเห็นเขาหวายเห็นเขาขาวกันว่าอ่าซบละ สองล้านอ่านะ นั่นขนาดว่าพวกเราเสหาวัน เพราะฉะนั้นโบเทปลดภัยอีมันต่อนบีนัวพี่น้องนะ ในริวายัตสายประวัติศาสตร์บางสายบอกว่าแปดสิบคนนี่ท่านนี้มั้ง ผู้ชายสี่สิบผู้หญิงสี่สิบแปดสิบคนในเรือ เนาะ นะซึ่งแกเบ่งไว้เลยนะจันบนนี่ให้ผู้มนุษย์ นะ ให้คนอยู่นะ จันทัดมานี่ก็ให้สัตว์นะฉันทัดมาไอ้สัตว์ที่ดนดนสักอีดอยู่เขเปือนไม่ได้ก็ไว้ฉันหนึ่ง นะพอช่วงก่อนขึ้นเรือนี่คือนบีนูฮ์ไม่ความว่าประกาศ เนาะทั้งคนทั้งสัตว์เอาหมดพี่น้องนะมือขวารับสัตว์ตัวผู้มือซ้ายรับสัตว์ตัวเมียไม่ความว่าผู้เมียผู้เมียพาขึ้นเรือหมด เนี่ยแปดสิบคนเถ ปลอดภัยนะผู้เทศรัทธาอีมัน เลือจากนั้นพี่น้องอัลลอฮฺตะอาลาล้างทั้งหมด เพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้ของนบีนูฮ์ในเราคาได้หลายๆข้อคิด เนื่องจากนั้นเป็นข้อคิดว่า โลกนี้พี่น้อง ถามว่าใครมั่งไม่รักใครมั่งไม่คง พี่น้องก็ทำดาเลนให้ดีเนาะนะกลัวว่าชีพลาน นะโลกเราเรารักล้านเราโลกเราเราคงพี่น้อง แต่ถ้าเมื่อเราใช้ความสามารถเนาะ ดิ้นรนใช้ความพยายาม ตักเตือนนะบ่มเพาะให้ลำให้รำให้เรียนซ่อนเป็นคนดีแต่โลกเราไม่ตามล้านเราไม่เอานะผลสุดท้ายไปสู่แนวทางที่ผิดต่อหลักการศาสนาเราก็ต้องยอมรับอัลฮัมดุลิลละห์ในสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลากำหนดมาให้ นะนบีนูฮ์ก็แกใช้ความพยายามเนาะแต่ผลสุดท้ายอัลลอฮฺตะอาลาก็ทำไว้ให้เป็นตัวอย่างว่ากันอ่านโลกของแกเองก็ไม่อีมันไม่ศรัทธาต้องเสียชีวิตนะในเหตุการณ์เทน้ำท่วมครั้งนั้น เนาะแต่ไม่ใช่ว่า ลูกหลานเราไม่เอาไหนเออไม่ปลือเลยลูกนบีนูฮ์ท่าอ่าเราทำเป็นดาลินเสีย เอาเลยลูกนบีนูฮ์แต่นู้จมน้ำเหมือนกัน นะก่อนที่จะใส่ร้ายพันดันนั้นพี่น้องที่รักครับเราต้องใช้ความพยายามให้สุดจริงๆเนาะนะแต่ถ้าไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายดังกล่าวนั้นก็ เราการฮัมดุลิลละห์นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลากำหนดมาให้ท่านอิหม่าม